ในผลิตภัณฑ์โกเมโลของเรา ได้แรงบันดาลใจมาจากเปลือกส้มโอค่ะ เนื่องจากในกลุ่มของพวกเรา มีสมาชิกที่ครอบครัวปลูกสวนส้มโออยู่ค่ะ พวกเราจึงสังเกตเห็นได้ว่า มีการแปรรูปโดยใช้เพียงแค่เนื้อส้มโอ ดังนั้นพวกเราจึงมีความคิดที่อยากจะนำเปลือกส้มโอเหลือใช้ มาทำผลิตภัณฑ์ที่มีคุณค่า ลดปัญหาขยะจากเปลือกส้มโอ อีกทั้งยังสามารถเพิ่มมูลค่าให้กับส้มโออีกด้วยค่ะ โดยสารสกัดที่เราใช้นะคะ จะเป็นสารสกัดจากเปลือกส้มโอ ซึ่งมีสาร ascorbic acid naringenin gallic acid และ phenolic acid ที่สามารถต้านอนุมูลอิสระได้ มีส่วนช่วยในการลดริ้วรอยบนใบหน้า กระตุ้นการผลัดเซลล์ผิว กระชับรูขุมขน และทำให้ผิวหน้าแลดูกระจ่างใสค่ะ
สวัสดีค่ะ วันนี้เราจะพามาดูขั้นตอนการเตรียมครีมลดริ้วรอยจากเปลือกส้มโอกันนะคะ เราจะทำการชั่งสารต่างๆ แล้วนำสารมาผสมกันค่ะ คนให้เข้ากัน จากนั้นค่อยๆเทผสมสารแต่ละส่วนแล้วคนทั้งสองส่วนให้เข้ากันค่ะ จะได้เป็นอิมัลชันที่มีความหนืดและเป็นเนื้อเดียวกัน เมื่อเตรียมเสร็จแล้ว เราจะลอง feeling ของเนื้อผลิตภัณฑ์กันค่ะ จะเห็นว่าเนื้อครีมมีความบางเบา เกลี่ยง่าย และซึมเร็วค่ะ โกลเมโล ครีมลดริ้วรอยจากเปลือกส้มโอ ผลิตภัณฑ์บำรุงผิวหน้าที่มีนวัตกรรมจากธรรมชาติ มีส่วนผสมของสารสกัดจากเปลือกส้มโอ ซึ่งอุดมไปด้วยสารต้านอนุมูลอิสระ และสารต้านการอักเสบ เมื่อใช้อย่างสม่ำเสมอสามารถช่วยให้ริ้วรอยแลดูจางลง เพิ่มความชุ่มชื้นให้กับผิว ผิวหน้ากระจ่างใสเปล่งปลั่งและอ่อนวัยอย่างเป็นธรรมชาติ สุดท้ายนี้พวกเราขอฝากแบรนด์โกเมโลครีมลดริ้วรอยจากเปลือกส้มโอ พวกเราทีม Glow ขอขอบคุณค่ะ